มาหลงกันต่อนะฮะ <laughs> หลงตัวที่เกริ่นไว้สักกายทิฏฐิคือหลงเนี่ยยึดกายใจของตัวเองเนี่ย ยึดอะไรยึดยังไงบ้างครับกายใจครับ
ภาษาธรรมภาษาธรรมแล้วกัน เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วตอนช่วงต้นรายการว่าก็คือการยึดในขันธ์ห้าเนี่ยยึดในสี่ลักษณะ
ครับ ครับ
ทีนี้ในวันนี้พี่จะไม่พูดให้มันงง
ครับ
จะพูดว่า เอาตามที่ท่านพูดก่อนนะคะก็คือยึดอย่างที่หนึ่งก็คือยึดว่า
ครับ
เห็นรูปโดยความเป็นตน
ครับ
อันที่สองเห็นตนมีรูป
ครับ
งงแล้วนะเริ่มงง
อืม
อันที่สามเห็นรูปในตน
ครับ
อันที่สี่เห็นตนในรูป ไม่ว่ากัน
เหมือนกันนี่ไม่เห็นต่างกันเลยเพราะตนตนรูปรูปเหมือนกัน
ใช่ รูปรูปตนตน
ครับ
ทีนี้มันจะเห็นอย่างนี้เนี่ยมันต้องไปปฏิบัติธรรม แต่เราพูดตามที่ท่านแปลมา
ครับ อืม ฮะ
ที่พูดว่าท่านแปลมาก็หมายความว่า
ก็แปลจากบาลีอย่างเงี้ย
แปลจากบาลี
ครับ
ก็ เราก็เรียนหนังสือมาทั้งคู่นะพี่แอดก็เรียนท่านผู้ชมสักนิดนึง คนที่คิดว่าตัวเองอ่าน พระพุทธศาสนาแล้วเป็นภาษาไทยนะจ๊ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ดึงพระสูตรออกมาทั้งพระสูตรอย่างที่เราทำเนี่ย
อืม
แล้วก็เอามาใส่ชอบทำกันสมัยนี้ใน
ครับ
Facebook มันเท่ดี แล้วก็บอกเนี่ย ฉัน very philosophical thinking อะไรอย่างเงี้ยนะฉันเก่งมาก ฉันปรัชญาเหลือเกินอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็อยากจะเตือนนะ อย่าติดอย่าหลงตัวนัก
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยภาษาเนี่ยมันไม่ได้สื่อ ให้เห็นได้ชัดหรอก การปฏิบัติต่างหากที่มันสื่อให้เห็นได้ชัด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น การพูด พี่แอ๊เคยเห็นพี่เขียน Facebook ไหมพี่ไม่ค่อยเขียนภาษาธรรมสังเกตไหม
จริงๆฮะใช่ใช่
พี่จะเขียนภาษาอธิบายธรรมดาเหตุผลของพี่ก็คือว่า
ใช่ครับ
สื่อยังไงให้คนสมัยนี้รู้เรื่องแต่ถ้าเราเอาพระไตรปิฎกมาใส่เลย
อืม
พระสูตรมาใส่เลยเนี่ย คนเขียนคนเอามาลงอ่ะรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่ทราบมันอาจจะฟังดูแล้วมันเท่
ครับ อืม
หรือบางคนชอบพูดเรื่องเซน
ครับ แต่เข้าใจจริงไหมอะไรเงี้ย
เข้าใจจริงไหมทีนี้เวลาเราจะสื่อสารอะไรเนี่ย เราควรที่จะมีความรู้ในเรื่องนั้นแล้วสื่อสารนะ
ครับ ขอถามแทรกนิดเดียวตรงนี้พี่ไก่พอบอกงี้แล้วบางท่านอาจจะนึกต่อว่าอ้าว แล้วทำไมยังจำเป็นจะต้องเรียนอยู่ทำไมต้องมาอ่านพระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยอยู่ล่ะงั้นปฏิบัติเลยดีไหมจะได้เห็นสภาวะจริง
คือจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเลยนะเอาพูดกันแบบวันนี้เราจะพูดเรื่องสักกายทิฏฐิแต่เราพูดกันให้รู้เรื่องไปเลยนะ
ๆครับ ครับ นิดหนึ่งฮะ
สมัยก่อนเนี่ยด้วยความห่วงใยของครูบาอาจารย์หรือพระผู้ใหญ่
ครับ
ท่านบอกว่าพระพุทธศาสนานี้ไม่ใช่ศาสนาที่เรียนง่ายนะ
อืม
ท่านบอกเรียนไปเนี่ยนะจะหลงทางเอาง่ายๆ
ครับ
ท่านบอกไม่ต้องเรียนไปปฏิบัติเลย
อืม
ท่านพูดถูก
ครับ
ท่านพูดถูกเพราะว่าท่านไม่เชื่อในสติปัญญาของเรา
ครับ
นี่เรื่องภาษาเดี๋ยวเตือนพี่นะแก่เดี๋ยวไม่ลืมเรื่องภาษา
อืม <laughs>
เสร็จแล้วมาสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นยุคของ IT
ครับ
Social Network มันหาข้อมูลได้ง่ายมันก็จะเกิดไอ้ตัวหลงตัวเนี้ยขึ้นว่า
อืม อืม
ทำไมฉันต้องฟังพระเจ้าอ่ะ
ครับ
ทำไมฉันต้องมาฟังยายแก่กับคนไม่แก่คนนี้หนุ่มๆเนี่ยล่ะ
<laughs>
ฉันก็อ่านเองได้นี่เธอก็บอกนี่ว่า
เออกดที่
นักกุลปิตาสูตรสังยุตตนิกายขันธวารวะก็ไปดูสิ
ฮะ กดปึ้งมาเลยก็อ่านได้ฮะ
กดปึ้งก็มาเลย ก็อ่านได้แล้วอ่านรู้เรื่องเหรอ คำถามของพี่อ่านรู้เรื่องเหรอเขาไม่รู้เรื่องก็ดีภาษาไทยไง
ก็รู้นะพอได้
นี่ภาษาไทยไงรู้เรื่อง
ครับ
พี่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพี่พูดจะเชื่อพี่ไหมว่าพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่เรียนยากมากๆไม่ใช่พี่ฉลาดพี่ก็ยังเรียนอยู่มันยากมากๆอาศัยครูบาอาจารย์ที่รู้บาลี
อืม ครับ ใช่ฮะ อืม
เท่านั้นด้วยนะพี่แอด
ครับ
เท่านั้นด้วยนะ
ถ้าเรียนแล้วก็จะเห็นด้วยจริง
ถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้ว่าเราสองคนพูดอะไรเพราะว่าบาลีเนี่ยอย่างสมมติท่านบอกว่าภาษาท่านตรงๆแล้วสื่อสภาวธรรมอันนี้พี่ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทำให้พี่เกิดความสนใจอยากจะเรียนท่านบอกเป็นภาษาที่สื่อสภาวธรรม
ครับ อืม ครับ ใช่ฮะ ครับ
สื่อยังไง
อืมสื่อแบบไหน
มันสื่อแบบไหนอะไรเงี้ยเอาไม่ว่ากันอธิบายในทีวีมันลำบากมันต้องไปเรียน
อืม ครับ
หลายปีแล้วจนรู้แล้วอ๋อมันสื่ออย่างนี้นี่เอง
อืม ไก่เรียนสามทางนะฮะ
<laughs> เรียนทุกอย่าง
<laughs> เรียนทั้งจากฝรั่งจากพระลังศรีลังกา
เรียนจากพระศรีลังกาเรียนจากคนไทยอาจารย์ไทยเรียนพม่ากับอาจารย์ไทยก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับพระศรีลังกาก็เรียนเพราะว่าจริงๆแล้วจะเชื่อใครมันก็ลำบากมันต้องเรียนแล้วค่อยๆเข้าไปซึมเข้าไปในตัวเราเองจนเรารู้สึกว่าอะละตกผลึก
จากอาจารย์ไทย นะฮะ ครับ อืม ครับ
ความคิดพี่อาจจะยึดผิดก็ได้นะแต่ว่าอ่ะพี่ให้โอกาสตัวเอง
อืม ครับ
ทีนี้พอมันเป็นภาษาไทยยกตัวอย่างภาษาไทยอาจารย์สุภียกตรงนี้แล้วพี่ชอบมาก ให้ไปรักษาโรคไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรค
อืม
ภาษาไทย
ครับ
เพื่อรักษาโรคก็แปลว่าทำให้โรคมันยังคงอยู่
เก็บเอาไว้เก็บโรคเอาไว้อ้าวมันก็ไม่ใช่สิ
เก็บโรคเอาไว้เพราะรักษามันเอาไว้ to
เออ
keep disease
ครับ
to ourselves
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
มีไหมภาษาอังกฤษเขาไม่มีอย่างนี้พี่ไม่ได้บอกภาษาไทยไม่ดี
เออ ครับ
แต่เราพูดแล้วเรารู้เรื่องแต่ฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องเรียนแล้วปวดหัวตายเลย
อืม
แต่ของฝรั่งเขาก็บอกไปเพื่อที่จะไปเคียว
อืม
ทำลายโรคทำลาย
ครับ
disease ภาษาบาลีเนี่ยมันไม่มีอะไรที
ต้องตีความ
่ ต้องตีความมันไม่มีอะไรบางครั้งไม่มีแม้กระทั่งว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า ดูก่อนภิกษุ
ครับ
ท่านจงละรูป
อืม
กลับมาเรื่องภาษาและที่พี่บอกให้เตือนพี่
ครับ
เธอจงละรูป
อืม
พระภิกษุเนี่ยเข้าใจผิดที่ปัญญาไม่ถึง
ครับ
ก็ไปฆ่าตัวตาย
อ๋อ
เพราะบอกให้ละรูป
ก็เห็นอยู่นี่ว่ามีรูปตัวฉันเนี่ย
ก็รูปเนี่ย มันทำให้
ละ รูปก็แปลว่าทำให้รูปหายไป
สักกายทิฏฐิ ทำให้รูปหายไปก็ไปฆ่าตัวตายแต่ท่านน่ะหมายถึงว่าละตัณหาในรูป
อ๋อ ครับ ยึดมั่นถือมั่นติดอ๋อฮะ
ละความติดยึดในรูป และก็ไม่ได้หมายความเท่านั้นด้วย
ครับ
ละความติดยึดในเวทนาละความติดยึดในสัญญาละความติดยึดในสังขารละความติดยึดในวิญญาณด้วย
อืม แม้จะพูดแค่รูป
ใช่
ก็ให้เข้าใจว่าที่ตามมาเนี่ย ที่มันเป็นสิ่งเดียวกับรูปเนี่ยคือขันธ์ห้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมไปด้วยกัน
แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้ว
อืม
จากคนที่ไม่ศึกษา
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกให้ละรูปเท่านั้นไม่ได้บอกให้ละเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อ๋อเหรอฮะ
มีที่อย่างพี่มาละ
อ๋อ
อย่างนี้ไปเรียนให้มันลึกๆหน่อยอย่างนี้ค่ะ
ครับ งั้นแปลว่าถ้าในความเห็นของพี่ไก่ก็คือเรียนได้ควรเรียน
เรียนแล้วก็อย่าเชื่อว่าตัวเองเก่งอะเรียนแบบพี่อะเรียนแบบโง่โง่อะ
ครับ อืม
คือเรียนแบบตัวพี่เนี่ยพี่เชื่อว่าพี่เรียนแบบโง่โง่คืออาจารย์ว่าไงพี่ก็เออเออไปเรื่อยอะ
ครับ
ฟังอะไรก็เออไปเรื่อยแล้วพี่ก็ถามของพี่ไปเรื่อยคือพี่ไม่อวดฉลาดไง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเรียนพระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าสมมุติว่าสิ่งที่พี่พูดวันนี้ชัดเจนนะคะพี่แอดว่า
ครับ
พระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พระป่าสมัยก่อนทำไมท่านไม่ให้เรียนเพราะท่านไม่เชื่อในสติปัญญาของเรา
ครับ อืม
ทีนี้ในเมื่อเราเชื่อท่านว่าสติปัญญาเราเนี่ยมันไปไม่ถึงไหน
ครับ
เราก็เชื่อไว้ก่อนสิว่าเราโง่
อืม
เราก็เรียนแบบคนโง่สิ
ครับ
เรียนแบบประเภทเออเออไปสิ
ฟังเอา
เดี๋ยวมันก็ซึมเข้าไปเอง
โดยไม่ต้องไปคิด
ใช่จ้ะ
เหตุผลใช่ไม่ใช่แย้งอะไรต่างๆไม่ต้องอย่างนั้นนะ
ซึ่งฝรั่งเขาไม่ยอมนะฝรั่งเขาต้องคิดเหตุผลแต่พี่เนี่ยพี่บอกว่าเนี่ยพี่จะเขียนเรื่องนี้ว่าฉันยอม
ครับ อืมอืม ครับ
ฉันใช้ gut feeling
อืม
ฉันใช้ไม่รู้แปลว่าอะไรฉันใช้ gut feeling ในการเรียน
ครับ
นี่น่าจะใช่ไอ้นี่น่าจะไม่ใช่แต่ฉันไม่ใช้วิธีคิดแบบตรรกะ
ครับ
เพราะถ้าฉันใช้วิธีคิดแบบตรรกะผ่านตัวหนังสือมันพลาด
ครับ ใช้ศรัทธาได้ไหมฮะ
ศรัทธา
ใช้
พี่เรียนแบบศรัทธา
ความเห็นว่าเห็นแบบนี้ ถูกต้องใช่
ศรัทธาเชื่อว่าพระไตรปิฎกจริงเป็นของแท้
ครับ อืม
และครูบาอาจารย์ที่รู้บาลีสอน ท่านแยกออกมาให้เราจริง
ครับ
อ่านอรรถกถาจารย์บ้างมาประกบกันแล้วมันใช่พี่เรียนเยอะนะพี่เพื่อที่จะดูว่าพี่ไม่ได้บอกอาจารย์ไทยพูดปุ๊บพี่เชื่อเลยอาจารย์ศรีลังกาพูดปุ๊บพี่เชื่อเลย อ่านหนังสือฝรั่งปุ๊บพี่เห็นด้วยเลยเปล่าไม่เห็นด้วยก็เยอะ
ครับ
อาจารย์ศรีลังกาก็ไม่เห็นด้วยเยอะเพราะคนละบริบทกัน
อืม
ท่านเป็นพระศรีลังกา
ครับ
อาจารย์ไทยก็คนละบริบทกันสอนมาแบบพระไทยเพราะฉะนั้นสามบริบทเนี่ยพี่ก็ต้องเอามาเบลนเป็นตัวพี่เอง
ครับ อืม ฮะ
ก็เรียนเยอะ
ครับ
นะคะ
กลับมาตรงที่พี่ไก่บอกว่าฟังแล้วอาจจะคิดว่าเหมือนกันเห็นรูปในตนเห็นตนในรูปเห็น มีตนมีรูปเห็นรูปโดยความเป็นตนโอ้ฟังดูงง
ไม่ต้องไปฟังมันมาก
ลองอธิบายว่าจริงๆคืออะไรต่างกันหรือควรรู้แค่ไหนดีฮะ
ก็ เห็น อัน คนรู้ประมาณหนึ่งนะคะอย่าไปติดในภาษาที่พี่อ่านให้ฟังเนี่ยพี่ไม่ได้ให้ติดในภาษานะพี่อ่านให้ฟังเพื่อให้เห็นว่าภาษาเนี่ยมันหลอก
ครับ ครับ ครับ
มันทำให้จริงๆภาษาตรงนะแต่ว่าจะไปเห็นต้องเห็นจากการปฏิบัติ
ครับ
เอาเป็นว่าพี่พออธิบายได้บ้างแล้วกัน
อืมฮะ
เห็นรูปโดยความเป็นตนเนี่ยพี่แอดเนี่ย
ครับ
รูปไหม แขนเนี่ยรูปไหม
ก็แขนฮะใช่ใช่แขนขวา
มันเป็นรูปไหม แล้วมันเป็นแขนของพี่ไหม
ถูกต้องครับ
เนี่ยแหละเห็นรูปโดยความเป็นตน
อืม อ๋อ
แขนพี่แน่ๆเลย
วันเนี่ยเป็นกายของเราเป็นแขนของเราเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฮะ
ใช่จ้ะเห็นเลยว่ามันเป็นของเราเป็นตัวเราแน่ๆ
ครับ อืม
พี่แวะนิดนึงได้ไหม
ครับ
พี่ได้ดูหนังไทยเรื่องหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ รักกันมาก ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันรักกันมากก็
ครับ
ภรรยามีชู้กับหลานชาย รักกันมาก <coughs>
อ๋อรู้แล้ว ล่ามโซ่ไว้ด้วยกัน
ล่ามโซ่ไว้ด้วยกัน
ผูกไว้ด้วยกัน
ค่ะทีนี้สุดท้ายเนี่ยก็คือผู้หญิงยิงตัวตาย
ครับ
ยิงตัวตายแล้ว ยังไงนะก็อยู่กับศพ
อืม
นอนอยู่กับศพ ตื่นขึ้นมาเห็นศพตกใจ ไอ้คนใช้ก็เลยวิ่งเอามาเอามีดอิโต้มาฟันแขนผู้หญิงออกซะเพื่อจะได้ผู้ชายเป็นอิสระจากศพ
อืม ครับ
เท่านั้นล่ะพี่แอดเอ้ยวิ่งหนีไอ้แขนเนี่ย แขนนี้มันไม่ใช่แขนของผู้หญิงต่อไปแล้วไง
อืม ครับ
มันกลายเป็นแขนของศพ เป็นบ้าไปเลย
อืม กลัว
เนี่ยกลัวจนเข้าป่าเป็นบ้าไปเลยนี่แหละเห็นรูปโดยความเป็นตน
อืม ครับ
เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเราเนี่ยยกตัวอย่างเราจะเห็นอย่างนี้ได้ไงเวลาเราไปส่องกระจกเนี่ย
อืม
พี่อาจจะส่องกระจกผีไม่ เรามากเลย
อาจจะมีบ้างในตอน
ตอนงวงเงีย
มืดมืดดึกดึก
ไม่มี
สลึมสลือ
ใช่แต่เราส่องกระจกเนี่ยเราแน่ๆผมเนี่ยเมื่อกี้พี่แอดส่องเนี่ยผมตรงนี้มีอย่างนี้อย่างนั้นเราแน่ๆนี่มันปฏิเสธได้ไหมว่าเราเห็นรูปโดยความเป็นตน
นะฮะ เออ ครับ ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ต้องเห็นแบบนั้นใช่ไหมวันนี้ดูดียังตรงไหนยังไง
มันเห็นนะแต่ว่าคำ ใช่ แต่คำสอนส่วนคำสอนเราเอามาเป็นเขาเรียกอะไรล่ะบาทในการที่เราจะฝึกปฏิบัติต่อไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าสุนัข สัตว์เดรัจฉานเขาเห็น กอบุญนี่เห็นทีวีเห็นรูปตัวเองในกระจกตกใจ
อืม
วิ่งหนีเห่าด้วยซ้ำไปไม่รู้ด้วยว่าเป็นตน
อืม กบุญเป็นชื่อของ
ของสุดที่รักของพี่พี่หมู
สุนัข เป็นหมาที่บ้านของคุณไก่นะ
เป็นสุดที่รักของพี่ลูกพี่
ครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่ไปปรุงมันต่อคิดมันต่อว่านี่อู้ดูดียังนี่มัน อันนี้ต้องบำรุงนั่นนี่อะไรเงี้ย
ใช่
มันก็จะไม่เกิดสิ่งนี้
ใช่จ้ะ
ฮะ
ทีนี้เพราะเราปรุงมันมากเราก็รู้สึกติดใจกับมันทีนี้ไอ้การที่มองลงไปอย่างเงี้ยเห็นรูปในความเป็นตนเนี่ยคำว่าเห็นเห็นเนี่ยมันหมายถึงว่า
ครับ อืม
เรารู้สึก
ครับ
เวลาเรามองเมื่อกี้พี่อธิบายโดยการเห็นด้วยตาอย่างสุนัขไปเห็นในกระจกแต่จริงๆแล้วคือความรู้สึก
ครับ อืม อืม
รู้สึกว่ามันเป็นของเราที่พี่อธิบายเรื่องหนังก็คือ
ครับ
รู้สึกว่ามันเป็นผี มันเปลี่ยนไปเรื่อยตอนแรกมันรู้สึกว่าเป็น
ฮะ ครับ
ภรรยาที่รักของเราแต่พอเขาตายไปแล้วพอตัดออกเนี่ยมันกลายเป็นรู้สึกว่ามันเป็นผี
ครับ แต่มันจะรู้สึก ว่ามีว่าเป็นตนเป็นตัวเราเนี่ยเมื่อเราไปนึกถึงมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าไม่นึกก็ไม่มีตัวเรา
มันก็จะหายไปไม่ได้คิด
ถ้าอย่างบางทีเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม
เราไม่ได้นึกเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เรานึกอยากทานอะไรขึ้นมาอันนี้พี่ก็ไม่อยากยกย่องเขานะมีนัก
ครับ
philosophy ของฝรั่งเขาบอกว่า I think therefore I am
อืม
เมื่อไหร่คิดเมื่อนั้นมีตน
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นก็มาใกล้เคียงกับพุทธศาสนาแล้ว
อืม
คิดเมื่อคิดก็มีตัวพอไม่คิดตัวก็หายไปพี่แอดพูดกับพี่ตอนนี้ไม่ได้คิดถึงคนอื่นมีพี่อยู่
ครับ ครับ
แต่ถ้าพี่แอดแวบไปคิดถึงคนก็กลายเป็นมีคนนั้นอยู่
อืมแม้จะพูดกับพี่ไก่อยู่ตรงนี้
อย่างนี้ แม่อยู่กับพูดกับพี่อยู่เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่เรานึก จิตเราไปเขาเรียกผัสสะ กับสิ่งอื่นหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นแหละมันก็เกิดความเป็นตัวตนขึ้นมาก็คือความรู้สึกในเรื่องนั้นๆนะคะ
อื ม ครับ อืม
เราจะไปถึงไหนเนี่ย
ครับ <laughs> เห็นรูปในความเป็นตน
เห็นว่าในความเป็นตนแล้วท่านก็พูดต่อไปคำว่าตนตนนี่ก็คือเวทนาพี่จะไม่พูดอีก3อันเพราะว่ามันจะงงในแง่ของมาพูดออกทีวี
ครับ ครับ ฮะ ครับ
แล้วมันจะงงถ้าเราไม่ไปปฏิบัตินะคะแต่ว่าเห็นตนในความเป็นรูปก็อย่างเช่นว่า
ครับ
เห็นตนเป็นรูปก็อย่างเช่น อันที่สอง
เห็นตนมีรูป
เห็ นตนมีรูปก็คือเห็นรูปตัวเองแล้วก็ 30 ปีที่แล้วก็ยังฉันอยู่น่ารักไหม
อืม
พี่แอดเคยเห็นรูปพี่ตอนเด็กไหม
เคยน่ารักมาก
น่ารักไหม อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นประเภทว่าโอ้มันผ่านไปแล้วมันไม่ใช่เราแล้วนะ
อย่างเงี้ยนะอืม ครับ
แต่มันอยู่ในรูป
อืม
เราก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นฉัน
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่หน้าตาหน้าเอ็นดู อะไรแต่ละเขาเอามาลง Facebook กันน่ะนั่นอย่างนั้นน่ะคือคนที่หลงตัว
ครับ อืมอุ้ยเหรอฮะ
เป็นต้น
ลง
คือไม่ได้ว่ามันหลงอยู่แล้วไม่ได้ว่าแต่บอกให้รู้ว่านี่แหละคือความหลงตัว
ตายแล้ว <laughs> มันลงแล้วเออ ครับ
ชนิดหนึ่ง
คือถ้าไป อะไรกับมันมากแม้ว่ามันจะเป็น รูปอดีตเป็นสิ่งที่เกิดไปแล้ว
มันเป็นเรานั่นแหละพี่แอดจ้ะ
อืม
จริงๆเราน่ะมันจะออกจากมันไม่ได้เป็นเรานั่นแหละปริญญาพวกนั้นน่ะมันก็ไอเราเนี่ยบางทีอาจารย์ท่านบอกว่า
ครับ อืม
เป็นบ้าไปหรือเปล่า แขวนปริญญาเต็มบ้านมันเป็นบ้าไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็สอนสุดโต่ง
ครับ อืม
สอนแบบคนสอนธรรมะก็ต้องเล่นกันแรงๆ
ครับ ครับ
แต่เราเนี่ยเอาประเภทปานกลางว่ามันก็เรานั่นแหละไอ้ชื่อที่ปรากฏอยู่นะมันก็เรานั่นแหละแล้วเราก็จบมาจริงๆจากที่นั่นนั่นแหละ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าอย่าไปติดมันมากฉัน
ครับ
เรียนหนังสือมาตั้งขนาดที่ฉันจบปริญญามาตั้งกี่อันนี้มันก็เยอะไป
อืม ครับ
ไอ้สิ่งที่พูดออกมามันมีประโยชน์หรือเปล่ามันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ แล้วเห็นรูปในตนเห็นตนในรูปนะฮะอีกสองอัน
เห็นรูปในตนเห็นตนในรูป ก็คือ เนื้อหนังมังสาอะไรเงี้ยที่มันอยู่ในตนเนี่ยมันเป็นของเรา
อืม อืมอืม
ถ้ามันยังดีอยู่
ครับ
เห็นตนในรูปก็คือมันเป็นเนื้อเดียวกันน่ะเห็นตนในรูปก็คือว่าจริงๆแล้ว ตัวกับไอ้พวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มัน แยกจากกันไม่ได้
อืมครับ
อย่างนั้นนะคะพี่แอดแต่ที่พี่บอกไงว่ามันจะไปเห็นละเอียดตอนเวลาปฏิบัติธรรมจะเห็นเช่นนั่งอยู่แล้วก็มันรู้สึก พี่จะยกตัวอย่างไงดี น้ำไหลก็ ลงไปในท้องเนี่ย
อืมครับ
ขณะที่นั่งอยู่สมมติเราหิวเราจะเห็นว่าเป็นน้ำย่อยก็ ตรงเนี้ยบางคนก็เห็นได้ว่าโอ้ยมันแยกกันเนาะ
อืม
มันไม่ใช่เรานะไอ้นี่มันคือกระเพาะมันกำลังเรียกร้องอาหารอยู่
ครับ อืม
อย่างเงี้ยเพราะมันละเอียดขึ้นไงจิตมันไปนั่งสงบสงบรวมจิตได้มันก็เริ่มเห็น
ครับ เดิมอาจจะคิดว่าเราหิวแล้ว
ใช่ค่ะ
น้ำย่อยเราทำงาน
นะ
อะไรอย่างนี้แหละฮะแต่ตอนนี้เออไม่ใช่ละมันอาจจะแยกไปละ
ถ้าจะอธิบายใช่ มันอาจจะแยกไปแล้ว
อ๋อกระบวนการน้ำย่อยก็ทำงานเพราะว่าต้องการอาหาร
อ่าฮะ มันก็จะเริ่มห่าง
ก็ย่อยอาหารต่อไป
จ้ะมันก็จะเริ่มห่างตัวตนออกมาว่า
อืม ครับ
อ้าวถึงเวลาต้องฟีดแล้วเหรอเนี่ยถึงเวลาต้องให้อาหารแล้วเหรอเนี่ยถ้างั้นมันอยู่ไม่ได้นะไอ้ร่างเนี้ย
อืม ครับ แล้วถ้าเห็นต่อว่าโอ้โหชีวิต ต้องฟีดมันตลอดเลยอะวันหนึ่งตั้ง3 มื้อเนี่ย
ก็เริ่มละเริ่มละใกล้ละใกล้ละ
โอ้โหใกล้เลย
ใกล้
ใกล้บ้าใกล้
ใกล้เห็นทุกข์ละใกล้ละใกล้ละ
อ๋อเหรอ โอ้โหมันเหนื่อยเนี่ยอะไรเงี้ยอืม
ไม่ต้องอะไรเช้าเช้าเนี่ยไม่อยากจะตื่นน่ะต้องไปทำงานนี่ก็เห็นแล้ว
ครับ
ไม่ต้องมันต้องทำด้วย
มันเหมือนขี้เกียจไหมฮะ
มันเหมือนขี้เกียจมันก็เห็นทั้งตัวขี้เกียจด้วยแล้วเห็นว่าอ้าวตื่นมาเหลือเวลา5
ครับ
นาทีต้องไปแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้แปรงฟันล้างหน้าอ่ะพอยังไม่ได้แปรงฟันล้างหน้าอ้าวมันต้องมานั่งบริหารมันอีกเหรอเนี่ย
เออ ครับ
ฉันออกไปอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้
อืม
ปากเหม็นออกไปได้ยังไงล่ะคุยกับใครเขาไม่ได้อย่างนี้
อืม ครับ
โอ้ยมันก็เริ่มเห็นแล้วอันนี้เนี่ยก็เริ่มใกล้แล้ว
ครับ
อย่างนี้มันต้องอ้าวหิวอีก
ฮะ
ตายแล้วไอ้5 นาทีนี่นะแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำทานกาแฟหรือไม่ก็ดื่มอะไรสักอย่างเพื่อกันหิวโอ้ยมันทุกข์ทั้งนั้นเลย
ฮะ ครับ แต่เชื่อว่าใครที่ตื่นมา5 นาทีจะต้องออกจากบ้านเพราะเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันคงไม่คิดเรื่องพวกนี้ <laughs> คงทุกอย่างรีบไปหมดอัตโนมัติต้องเลือกเอาว่าจะไม่ทำอะไรเพื่อจะให้ทัน
แล้วมันช้า หยิบอะไรมันก็ตก
ครับ
หยิบอะไรมันก็หล่น
แต่ว่าถ้าพอจะเห็นแยกได้หรือว่าเห็นว่ามัน ผมต้องทำอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆอีกแล้วนะ
ใช่จ้ะใช่
มันก็อาจจะเป็นแนวทางของการจะ
อืม อืม
ปฏิบัติทำต่อไปได้
ใช่ ในเรื่องอื่นก็เหมือนกัน
อืม
อย่างเวทนาอย่างเงี้ยก็เหมือนกันค่ะถ้าเราเห็นว่าคนที่โกรธเนี่ยเป็นเราเป็นคนคนเดียวกันเนี่ย
ครับ อื ม
คนที่มีความสุขเนี่ยเป็นคนคนเดียวกัน
ครับ
คนที่มีความทุกข์เป็นคนคนเดียวกันแยกไม่ออกเนี่ยนะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะพี่อาร์ต
อืม ฮะ เพราะมันจะเป็นเราไปซะหมด
มันเป็นเราไปซะหมดแล้วจะแก้ยังไงก็ฉันทุกข์อยู่เนี่ยฉันกำลังเป็นคนที่ไม่มีความสุขที่สุดในโลก
ครับ อืม อืม
เนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ไหมแต่ถ้าสมมุติเราแยกได้ว่าสุขมันก็อยู่ส่วนสุขนะไอ้ตัวเรามันก็อยู่ส่วนตัวเรานะ
ครับ อืม ครับ
มันมาแล้วมันก็ไป ไอ้อย่างเงี้ยทุกข์เท่าไหร่เราก็ มานั่งตั้งสติ ทำยังไงนะมันจะแก้ปัญหานี้ได้ไอ้ความทุกข์นี้มันก็จะค่อยๆจางคลายไป
อืม ครับ
หรือมีความสุขดีนะเป็นความสุขกุศลเก่าเรามันมาดีนะมันจึงส่งให้เราสุขอย่างนี้ทำกุศลมันต่อไปสิเราจะได้มีสุขอย่างนี้ต่อไป
อืม
ไอ้อย่างนี้มันก็เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยก็คือการไม่เห็นว่ามันเป็นตัวเดียวกับเรา
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะมีติ่งติ่งอยู่ว่าเราได้รับประโยชน์
อืม
จากความสุขอันนี้เราได้รับทุกข์จากความไม่ดีอันนี้ก็ตามแต่อย่างน้อยๆเราเอามาปฏิบัติได้เนี่ยกลับไปที่หลักสัปดาห์ที่แล้วกิริยาวาทีว่าอ๋อถ้าเราทำดีนะผลมันออกมาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ อืม
ถ้าเราทำไม่ดีผลมันออกไปพูดผิดนี่มันไม่ดีนะกลับมาบ้านแล้วทำไมฉันพูดกับเขาแบบนั้นพูดแบบนั้นมันไม่ดีเสียใจ
ครับ อืม
มันก็เตือนตัวเองว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่พูดอีก
ครับ
ถ้าพูดแบบนี้แล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้สร้างอะไรให้ใครก็อย่าไปพูด
อืม
การที่เราจะมานั่งดูแลกายวาจาใจเรามันก็จะเกิดจากการที่เราแยกตัวตนออกมา
ครับ จะว่าไปก็สามารถจะฝึกได้ในชีวิตประจำวันเลยที่ทำอยู่พูดอยู่คิดอยู่ต่างๆเนี่ย
ใช่ พี่ถึงพูดเสมอว่าการพระพุทธศาสนาไม่ได้แยกจากตัวเราแต่ว่าวิธีการมองอ่ะเราจะนำเสนอให้คนมองเห็นได้ยังไง
ครับ อืม ครับ
สำคัญกว่า
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับพอรู้แบบนี้แล้วอ้าวแล้ว บางทีถ้าเราไปยึดอะไรมากๆล่ะ กายยึดจิตยึดคิด
นี่เราพูดไปแค่ยึดไปแค่กายกับเวทนานะ
อะไรต่างๆใช่จิตยึดต่อนี้ยังไงเพราะโอ้โหยึดบางทียึดแน่นด้วยนะ
ก็เกิดไงจ๊ะเกิด
เกิดฮะ ไม่เกิดทำได้ไหมไม่เกิดต้องทำอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อนะครับ